สวัสดีค่ะ มาดูหนุ่มมอสนะคะ ในบ้านหลังใหม่นะคะ วันนี้นะคะ เปลี่ยนที่นอนใหม่ เป็นวันแรกค่ะ ที่เปลี่ยนที่นอนนะคะ มาอยู่กับบ้านหลังใหม่ บ้านหลังสวยๆ มีแต่โคลนเต็มตัวเลยค่ะ <laughs> บ่อนี้หนุ่มมอสก็จัดการนะคะ เรียบเลยน้ำ <laughs> แห้งเลยค่ะ แห้งเลย น้ำค้างแล้วค่ะ ตอนนี้น้ำค้างแล้วมอสเอ๋ย นี่ค่ะ น้ำค้างทำให้แฉะนะคะ มอสจะได้นอนฝั่งนู้นนะคะ ใช่ไหมมอส โอ้โห เล่นน้ำ เล่นโคลนเช็ดชมเลย <laughs> ทำอะไรน่ะนะ ทำอะไร เป็นยังไงลูก สบายหรือยัง สบายหรือยัง สบายแล้วครับผม ไม่ต้องยืนตากแดดตากฝนอีกต่อไป เดี๋ยวจะเก็บมูลสักหน่อย วันนี้หนุ่มมดก็ได้เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่นอนค่ะ เมื่อก่อนก็อยู่ตรงนี้ค่ะเมื่อก่อนมดเขาก็อยู่ตรงนี้นะคะตลอด แต่ตอนนี้ความเปลี่ยนแปลงก็คือว่ามีบ้านนะคะ ไว้หลบน้ำค้างไว้หลบฝนไว้หลบแดดค่ะ เมื่อก่อนมดเขาก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดนะคะตลอดปีเลย ความเปลี่ยนแปลงของตรงนี้นะคะ คือมีบ้านสวยๆค่ะ ไว้กันลมกันแดดกันฝนให้กับพลายมอสค่ะตรงนี้ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบ้านนะคะ บ้านสวยๆที่ พ่อพระแม่พระใจดีใจบุญเมตตา กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านนะคะที่เมตตาให้หนุ่มมอสนะคะ มีบ้านอยู่หลบแดดหลบฝนนะคะกราบขอบพระคุณที่เมตตานะคะกราบขอบพระคุณทุกๆคะแนน ที่เมตตาหนุ่มมอสนะคะ ตอนนี้ก็กินอาหารเย็นค่ะ มาดูความเปลี่ยนแปลงที่นอนใหม่ หนุ่มมดน่าจะได้นอนฝั่งนี้นะคะนี่ฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้เลยค่ะที่หนุ่มมดจะนอน เพราะว่าฝั่งนู้นรู้สึกว่าจะเล่นน้ำ เป็นบ่อไปแล้วค่ะ มดน่าจะได้นอนฝั่งนี้นะคะ ก็รอดูหน้าฝนค่ะว่าจะคุ้มฝนหรือเปล่า ฝนมาก็น่าจะสาดค่ะเพราะว่า ดูหัวมดโผล่มาจากออกจากบ้านแล้วค่ะ วันนี้ยุงก็ไม่ขัดแล้วค่ะพ่อพลายนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะที่เมตตา ไฟไล่ยุงให้กับพ่อพลายนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ต่อไปยุงก็จะไม่กัดหนุ่มมดแล้วค่ะ เห็นบางท่านบอกว่าอยากจะให้แม่ฟานใส่หลอดกันยุงอีก2 หลอด เอาแบบสว่างกว่านี้ค่ะอันนี้ไม่ค่อยสว่าง บางท่านก็บอกว่าใส่เยอะไม่ได้นะคะกลัวช้างจะแสบตา บางท่านก็บอกว่าไม่เป็นไร แม่ควานก็เลยไม่รู้ว่าจะไปทางไหนค่ะ ก็เลยติดไว้2 หลอดก่อน ถ้ายังไงเดี๋ยวแม่ควานจะเอามาติดอีกค่ะ นี่เลยค่ะบรรยากาศยามค่ำคืน ได้เข้ามาอยู่ในบ้านนะคะที่มีไฟไล่ยุงพร้อม ต่อไปมอสก็ยุงก็ไม่กัด ฝนก็ไม่ต้องตากนะคะแดดก็ไม่ต้องตากอีกแล้วต่อไปนะคะน้องมอส อ่างน้ำก็มีให้เล่น กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เมตตาพลายมอสนะคะ มีป้ายสวยๆนะคะไว้ข้างหน้าบ้านเลย ท่านใดผ่านไปผ่านมานะคะก็จะเห็นชื่อป้ายแสนรักของพลายมอสนะคะซึ่งมีค่าและมีความหมายนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่เป็นคะแนนนะคะให้กับหนุ่มมอสด้วยดีเสมอมานะคะ อันนี้ก็เป็น โซลาร์เซลล์ค่ะโซลาร์เซลล์ อีกดวงหนึ่งนี่ก็ เหมือนกันค่ะติดไว้2ดวง แล้วก็มีไฟบ้านด้วยค่ะ ค่ะวันนี้แม่ควานก็พามาดูนะคะหนุ่มมอสในช่วงเย็นๆ ก็กินต้นอ้อยค่ะกินต้นอ้อยเนาะ ค่ะกินอ้อยที่เหลือจากเมื่อตอนกลางวัน ตอนเย็นๆแม่ควานก็จะเป็นต้นสับปะรดให้ค่ะ มาดูบรรยากาศยามค่ำคืนค่ะสำหรับพลายมอสวันนี้ เปลี่ยนที่นอน ก็เปลี่ยนไม่เปลี่ยนที่นอนอันนี้ก็ที่นอนเดิมของหนุ่มมอสละค่ะ <laughs> เมื่อก่อนมอสก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดปีค่ะ ที่เปลี่ยนก็คือมีบ้านสวยๆนะคะให้กับหนุ่มมอสไว้อยู่หลบแดดหลบฝนค่ะ ที่ก็เป็นที่เดิม ค่ะวันนี้แม่ควานก็ได้พามาดูหนุ่มมอสในช่วงค่ำคืน กับที่นอน เก่าแต่ว่าบ้านหลังใหม่ ที่นอนเก่านะคะแต่เป็นบ้านหลังใหม่ ที่พลายมอสเพิ่งจะได้ค่ะ ก็เพิ่งจะขึ้นบ้านใหม่ให้กับหนุ่มมอสในวันนี้นะคะสดๆร้อนๆเลย มีไฟไล่ยุงด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะพ่อพระแม่พระใจดีใจบุญทุกๆท่านนะคะที่เมตตาหนุ่มมอสนะคะด้วยดีเสมอมานะคะ กดแชร์กดไลค์กดเป็นกำลังใจนะคะกดติดตามช่องเล็กๆพลายมอสควาญหญิงด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เมตตานะคะกดแชร์กดไลค์กดเป็นกำลังใจให้พลายมอสควาญหญิงด้วยนะคะ ค่ะวันนี้แม่ควานก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ